ควันเข้ามาเก็บง่ายๆเลย
แต่ยัน
Enemy eliminated.
แตก
ไหนพี่
ในบ้าน
ผมเห็นวิ่งจะวิ่งขึ้นเขา เต็มเลยเนี่ย
Enemy is near.
ต้องเข้า
The airdrop is coming.
นายอยู่บนหลังคา
ส่องทนายอยู่ระวัง
Engaging the enemy.
นายแตก
Enemy is near.
สเกล
ล่วงหนึ่ง
ยิงสเกลมาฝั่งนี้ให้พี่
ครับตรงนั้นล่วงพี่
แตกหมด
ตรงนั้นล่วงไปหนึ่ง
เขาอยู่ตรงนี้อีก
โอ้ยิงยิงยิงรถยิงรถ
มีตีหนึ่ง น็อกน็อกน็อก น็อกอีกหนึ่ง
ข้ามมาแล้วพี่
ระวังนะปืนผมยังไม่มีนะ
อยู่ข้างหน้าพี่ไฮ ข้ามมาข้างหน้าพี่ไฮแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย ช่วยยิงหน่อยดิช่วยยิงหน่อยดิมอส
ยิงอยู่พี่
โอ้เอ็งถือปืนอะไรวะเนี่ย เออปืนคนก็ดีเอาตะไนส่องเลย
แต่ยันนี่หว่า
<laughs> หลายจุดเลยส่องหลายจุดเลย
แตกหนึ่ง
Engaging the enemy.
อยู่อีกฝั่งนึง เราต้องรีบไปเข้าวงเปล่า รถถัง โอ้ยเฮ้ยข้างบนพี่ข้างหลังข้างหลัง
อืม ใน
ข้างหลังข้างหลังยิง
ข้ามมาได้ไหมพี่
ข้างพี่เลยพี่ไม่เห็นได้ไงวะ
แตกแตก
ข้างพี่ก๊อฟเลยอ่ะไม่เห็นได้ไง
ไม่เห็นจะเห็นได้ไงเขาหลบอยู่ตรงนี้
ซ้ายมาซ้ายมาตัวหนึ่งพี่
รถเข้านะรถเข้า
มาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
Reloading. Cover me.
หมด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 
ตีตีเอ้ยมอสมามอสมอสไปไหนมอส
หมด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 แล้วหมดแล้ว
กำลังขับกลับขึ้นไปข้างบน
Engaging
สวยพี่ก๊อฟ
enemy down. Enemy eliminated.
รถยิงรถ
The revived flight will arrive in one minute.
หมดเฉย
Airdrop.
อยู่ฝั่งนี้
โดดลงใหม่
ตัวลงใหม่ตัวลงใหม่
แล้วอยู่
ไม่มี
มีมอไซค์อยู่ฝั่งซ้าย
รถล่วงรถล่วง เกาะแตก
ข้างหลังเข้าพี่
ไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไป
เขาตั้งโดด
เอาตั้งแท็กโดด
ตั้งโดดนะพี่ตั้งโดดนะ สองตัว
เกาะแตก เกาะแตกตัวนึงแล้วนะ
รอเลยรอเลย
Chip terminal is
เขาโดดเขาโดดลงอยู่แล้วล่ะ
ลังดังโดดโดดลงมาละ
ลงแล้ว
โดดลงแล้ว
holographic.
ยิงโดนทิ้งหน่อยยิงโดนทิ้ง
Your teammate has been
เข้าเข้า
Teams left.
นี่นี่นี่อยู่หน้าพี่นี่
Enemy spotted.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Terminal almost ready.
นี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เหลือตัวเดียวแล้ว
The safe
อยู่หลังหินนะพี่
รอมกล่องอยู่ตรงหญ้าพี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
โอเคโอเค โอ้ระเบิด
น้องปลาให้น้องปลาให้น้องปลาให้ น้องปลาให้
เอาไงเข้าว่าเข้าพร้อมกันเลยนะ
เข้าเลยพี่เนี่ย
บึ้มไป
Changing mag.